ว่ารู้แล้วว่าลูกสาวเนี่ยเดินตามสุนัขขึ้นไปแล้วก็ไปหลงอยู่บนภูเหล็กไฟ เรื่องนี้นะครับต้องถามคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับซึ่งได้ให้ข้อมูลเรื่องนี้กับเรานะครับบอกว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมหลังจากรู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไปก็ออกตามหา แต่ก็ยังคิดอยู่ว่าลูกไม่น่าเดินขึ้นไปได้ไกลขนาดนั้นนะก็ให้ชาวบ้านเนี่ยหากันบริเวณใกล้ๆก่อนนะไม่คิดว่าจะเข้าป่าขึ้นไปสูง จนช่วงบ่ายยังหาลูกสาวไม่เจอทีนี้เริ่มคิดแล้วว่าจะมีคนเอาตัวลูกสาวไปไหม ก็เลยให้ช่วยกันไปหาบนภูเหล็กไฟนะครับซึ่งเป็นบนเขานะครับเป็นการตัดสินใจหาโดยใช้ความรู้สึกณขณะนั้นก็หาจนห้าโมงเย็นสิบเอ็ดพฤษภาคม ก็ไม่เจอนะฮะจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้าน คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าได้ออกไปตามหาลูกสาวอีกครั้ง ตอนประมาณสองทุ่ม แล้วก็แยกย้ายกันกลับตอนตีสองนะซึ่งมันเข้าสู่วันที่สิบสองพฤษภาคมแล้ว แต่พ่อกับแม่น้องชมพู่บอกว่าพอกลับมาเนี่ยก็นอนไม่หลับนะตีห้านะเช้ามืดสิบสองพฤษภาคมก็เลยออกไปหาลูกสาวอีกแต่ครั้งนี้ไปกันแค่สองคนไม่มีชาวบ้านไปด้วย ซึ่งคุณแม่ของน้องชมพู่ยืนยันกับเราด้วยภาพถ่ายจากโทรศัพท์มือถือภาพนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าเนี่ยมันมันมันทึกไว้เลยว่าเป็นภาพที่ถ่ายเมื่อสิบสองพฤษภาคมเวลาหกนาฬิกาหกนาที
หลักฐานมัดตัว
แม่ถ่ายเซลฟี่ตัวเองในสภาพน้ำตาคลอ ตาแดงแบบนี้เลยนะฮะ
หลักฐานมัดตัวเลย
เหงื่อเนี่ยเต็มเลยนะฮะเพราะว่าออกมาตามหาลูกตั้งแต่ตีห้าตอนนี้ถ่ายไว้หกนาฬิกาหกนาที แม่น้องชมพู่บอกว่า ตอนที่ถ่ายภาพตอนนั้นเนี่ยนะก็คือ ตามหาไปแล้วก็ตะโกนเรียกน้องชมพู่เรียกลูกสาวแต่ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมาตอนนั้นเสียใจจนแอบร้องไห้นะฮะแต่ไม่ร้องไห้ให้สามีเห็น
ค่ะ อืม
กลัวสามีจะขวัญเสีย
ค่ะ
เพราะว่าต้องตามหาและต่อก็เลยถ่ายรูปตัวเองเอาไว้ นอกจากนี้ยังมีภาพรอยเท้าเด็กนะฮะภาพภาพนี้นะฮะรอยเท้าเด็กนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นภาพที่พ่อน้องชมพู่ถ่ายเอาไว้ ภาพนี้ฮะ จะเป็นรอยเท้าที่ดินนะครับตรงนี้นะครับ รอยเท้าของเด็กนะฮะพ่อน้องชมพู่ถ่ายไว้ ตีห้าสี่สิบห้านาทีของวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ไร่มัน ก่อนที่จะเป็นจุดเดินต่อขึ้นภูเหล็กไฟซึ่งภาพนี้ทางคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าให้ตำรวจไปแล้ว
อืม
นะฮะตำรวจไปตรวจสอบตั้งแต่ช่วงวันแรกๆที่มีข่าวเรื่องน้องหายตัว
ค่ะ
มันนอนไม่หลับหรอกค่ะ
ใครมันจะไปนอนหลับลูกหายไปทั้งคืนลูกจะอยู่ไหนแม่คิดว่าลูกอยู่ในป่าแม่ก็แค่เดินตามทางทางขึ้นเขาค่ะเราจะไม่เข้าป่ากันเลยอันนี้คือเราคิดด้วยความที่ว่าเราเป็นพ่อแม่ที่รู้จักลูกนะเด็กมันคงไม่เข้าป่าแม่คิดว่าตอนเช้าน่ะมันเงียบใช่ไหมถ้าเราไปเรียกอ่ะถ้ามีเสียงเด็กร้องหรือเสียงอะไรมันจะได้ยินคือแม่ก็เดินตามหลังพ่อแต่พ่อก็ไม่รู้หรอกนะว่าแม่ร้องไห้ตามหลังแล้วแม่ก็เก็บเสียงเงียบเลย เพราะว่า มันเป็นเสียงสะท้อนจากภูเขาที่พ่อเรียกชมพู่ชมพู่นะคือ คิดดูสิ มันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงที่พ่อเรียกลูกน่ะ มันไม่มีเสียงตอบไม่มีไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยคือมันเงียบมากมันเช้ามากสงสารตัวเองอะคือแบบอยากจะจำไว้ว่าวันนี้คือเรามาหาลูกในสภาพแบบนี้นะ พยายามแล้วแต่มันไม่เจอก็อย่าง ฆ่าลูกคนเล็กแล้วเดี๋ยวเงิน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 ที่เขาให้มาหมดเดี๋ยวมันก็ฆ่าลูกคนโต
อันนี้เจ็บมาก
เจ็บมากเหมือนเขาเคยฆ่าลูกเขาเลยอันนี้อันนี้คือให้แม่พูดเลยนะ เขาเคยฆ่าลูกเขาเพื่อเงินเหรอทำไมพูดได้ขนาดนี้
อันนี้พ่อก็คิดคิดว่า ถ้าเดินไปกับสุนัขนะ น้องชมพู่จะไม่เดินเข้าป่าหรอก เดินไปน้องก็กลับมา ไม่ไปไกลจากบ้าน
วันนี้เราได้ไปคุยด้วยก็เป็นจังหวะที่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยไปวัดพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลที่ร้อยเอ็ดนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ห่างจากบ้านเนี่ยเดินทางก็ราวชั่วโมงกว่านะไปไหว้ขอพรพระขอให้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายที่ทำร้ายลูกสาวให้ได้โดยเร็ว หรือไม่ก็ขอให้พระดลจิตดลใจให้คนร้ายเนี่ยสำนึกผิด
ค่ะ
แล้วก็ออกมามอบตัว
อืม ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมีหนึ่งในหลักฐานสำคัญที่ตำรวจพยายามที่จะคลี่คลายคดีของน้องชมพู่นะคะนั่นก็คือรถแบ็คโฮที่เป็นรถเด็กเล่นคันสีเหลืองๆอะค่ะคือน้องชมพู่เนี่ยหายตัวไป
ครับ
สิบเอ็ด พฤษภาคมถูกพบเป็นศพ สิบสี่ พฤษภาคมแต่เจ้าหน้าที่ไปเจอรถแบ็คโฮเด็กเล่นคันนี้ไปตกอยู่ใกล้ๆกับจุดที่พบศพของน้องชมพู่ห่างกันประมาณสามร้อยเมตรเนี่ยค่ะในวันที่ สิบหก พฤษภาคม
อืม
นี่นะคะคือเป็นรถของน้องอาทิ
ครับ
เพื่อนสนิทของน้องชมพู่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันคือก่อนน้องชมพู่หายไปน้องอาทิมันเล่นที่บ้านของน้องชมพู่แล้วไม่ได้เอารถเด็กเล่นคันนี้กลับไป
ครับ
ก็ทิ้งไว้ให้น้องชมพู่เล่น พอน้องชมพู่หายไปเนี่ยค่ะ ตอนที่ชาวบ้านเขากำลังออกตามหาเขาบอกว่าก็ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
อืม
คือน้องชมพู่หายไปแล้วนะเขายังเห็นรถแบ็คโฮเด็กเล่นคันนี้อยู่เลย
ครับ
อยู่ที่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าต่ายซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่น้องชมพู่นั่งเล่นอยู่ก่อนจะหายตัวไป
No more hope is left in me.
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณช่องข่าวไทยรัฐนะคะ โอเค นะขอบคุณคลิปจากช่องนาง <laughs> ที่ทำไว้นะคะคลิปนี้ก็ส่งให้ทนาย ไปนะคะว่าใครกันแน่ขึ้นแอบขึ้นเขาวันที่สิบสองที่คุณบอกว่าจำเลยขึ้นนะแม่ลูกไก่กับสามีนะคะขึ้นนะที่มาพูดอยู่เนี่ยฝากก็ไปฟาดปากอีตาแตกเด้อ เราอีหยังรับหูรับตา ด่าเขาจำเลยจำเลยมันนี่จักปีแล้วเจ้าอ่ะ บ่เห็นกับหูกับตาว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง ผู้ใดแอบขึ้นเขาเนี่ย นะคะรับไหมรับไหมว่าเจ้าของแอบขึ้นน่ะไม่รับถ้าไม่จำนวนโดยหลักฐานโดยคุณยายชาวบ้านพูด นะไม่ยอมรับเออแม่น้องฮูกไม่เคยขึ้นค่ะตั้งแต่คลอดลูกมาเนี่ยไม่แข็งแรงเดินขึ้นเขาไม่ได้ ทีนี้ สามีคุณยายคอสอที่เป็นตำรวจนะคะบอกว่าเอา วันนั้นนะผมมากับลูกน้องว่าว่าจะไปช่วยตามหาวันที่สิบสองน่ะผมเห็นมีคนเพิ่งลงจากเขามา ก็เห็นซุ้มเจ้าเนี่ย ไม่พอค่ะนะ สามีคุณยายคอสอที่เป็นตำรวจพูดแล้วไม่พอ คุณป้าท่านนี้นะคะเนี่ยที่พูดออกช่องในบอกว่าค่อยมีหลักฐานค่อยมีเบอร์โทรค่อยโทรหาเพิ่นเพิ่นยังยังเหยียบยาแซกแซกแซกอยู่ แล้วก็บอกว่าอยู่เขา เนี่ยค่ะแต่โกหกว่าไม่เคยขึ้น คืออะไรคุณโกหกเพื่ออะไร เหมือนกลัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นี่ค่ะต้องโกหกด้วยเหรอเนี่ยมันมีพิรุธถ้าคุณพูดความจริงเลยนะแต่แรกว่า เปิดอกเลยว่าเนี่ยค่อยขึ้นจริงค่อยคิดฮอดลูกค่อยค่อยตามหาลูกค่อย นะค่อยแอบขึ้นไปหรือไม่แอบขึ้นไปมันจะผิดอะไรค่อยไปหาลูกค่อยใช่ไหมคะ แต่นี่ไม่ยอมรับอ่ะถ้าชาวบ้านไม่มายืนยันหลายคนน่ะ แล้วหนึ่งในนั้นนะก็มีภรรยาเจ้าแพ้ด้วยบอกว่าวันนั้นแหละมาจะชวนคุณนะชวนคุณไปหา ร่างทรงอะไรแหละด้วยกันกับป้าถอด้วยเนี่ยแต่แม่คุณบอกว่ามันขึ้นเขาอยู่ ไม่ได้รับไปนอน ไปขึ้นเขาหาลูกมันเนี่ยคือเขามีหลักฐานมีพยานหลายคนต่อหลายคนคุณถึงยอมรับ ก็เลยนะก็รูปภาพเนี่ยเซลฟี่บังเอิญรูปภาพเป็นเซลฟี่ก็อยู่ใกล้ๆแถวล่างน้องทำไมไม่ ถ่ายทำไมไม่เห็นเนี่ยทำไมไม่เห็นน้องลูกไก่ มันแปลกตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะถ้าใครบอกว่าจำเลยขึ้นเขาวันที่สิบสองแล้วเป็นอย่างจังบ่จะเอกันนะเขาขึ้นเขาไปตามหาเขามีพรรคมีพวกเสร็จแล้วเขามานอนกันแต่คนที่แอบขึ้นไปตอนที่ชาวบ้านหลับนอนคือพ่อลูกไก่กับแม่ลูกไก่ นะถ้าเขาแอบขึ้นเวลานี้เขาคือบ่จะเอกันล่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้นี่แหละจะไปฟาดปากพวกคุณ แล้วจำไว้ด้วยนะว่าตอนนี้แค่พยานฝ่ายของคุณนะพูด ต่อไปจะเป็นพยานฝ่าย จำเลยบ้างเดี๋ยวคุณจะเจอนะคะป้าท่านนี้แหละ ป้าท่านนี้เขามีพยานหลักฐานเขาพูดความจริง และไม่ต้องว่าใครจะเก่งทนายใครจะซักเก่งไม่ซักเก่งคนที่นั่งจับพิรุธคือ เปาบุญจิ้นใครจริงใครเท็จเขาพูดความจริงยังไงเปาบุญจิ้นท่านก็ดูออกว่าใครโกหกใครจริงใครเท็จสำหรับนางเชื่อมั่นศาลท่านเสมอคุณรอดูความจริงต่อไปไม่ต้องโม้ เพราะอีกฝั่งหนึ่งนะคะหาหลักฐานมาหักล้างได้หมดอีกฝั่งหนึ่งนั่งมโนอยู่อย่างเดียว ตัวตาเห็นน่ะนะ ไม่ยอมรับพิรุธมากไหม ทำไมต้องโกหกว่าไม่เคยขึ้นนี่ค่ะคลิปนี้นี่แหละค่ะคุณเจอแน่